พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
เป็นช่วงที่ท่านผู้ชมรอคอยนะ
ใช่ฮะ
เพราะว่าจะได้รู้จักกับร้านอร่อยที่เราจะแนะนำแล้วก็แนะนำโปรเด็ดๆของร้านนี้ด้วย
ใช่
กับร้านนี้เลยครับโจฮานหมาล่านะครับผม
ครับผม
ร้านก็ตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอยห้าสิบนะครับ
ครับ
โปรโมชั่นของเขาครับบอกเลยถ้าเป็นแฟนรายการกินเที่ยว Around the World นะครับเขาจะจัดโปรโมชั่นลดราคาให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ
เมนูแนะนำของทางร้านของเขานะฮะก็มีหม้อไฟหม่าล่าครับความพิเศษเนี่ยอยู่ที่น้ำซุปแล้วก็เครื่องแกงครับที่ผ่านการเคี่ยวอย่างพิถีพิถันทำให้น้ำซุปเนี่ยหอมอร่อยถึงเครื่องนั่นเองนะฮะแล้วก็เมนูต่อไปครับเป็นหม่าล่าเสียบไม้ครับมีให้เลือกถึง สามสิบ เมนูด้วยกันความพิเศษเนี่ยก็อยู่ที่ซอสหม่าล่านะฮะแล้วก็ผงหม่าล่าครับที่เป็นสูตรของทางร้านนั่นเองนะฮะและก็ยังมีเกี๊ยวซ่านะครับทางร้านเนี่ยทำเองตั้งแต่แป้งจนถึงไส้ข้างในเลยแล้วก็ยังมีเอ็นข้อไก่อีกด้วยดูเหมือนจะธรรมดานะแต่ว่าถ้าได้ชิมแล้วจะติดใจเขาบอกแบบนี้นะฮะกุ้งดองซีอิ๊วก็มีนะป๊า
โอ้ยผมชอบมากเลยเมนูนี้
ทางร้านเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมามีทั้งข้าวสาหร่ายแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดมาให้ครับผม
อืม
ซาลาเปาย่างก็มีโอ้โห
โอ
มีให้เลือกถึงสี่ไส้ด้วยกันนะครับเมนูสุดท้ายเป็นของหวานลูกพริกเชื่อมนะฮะเป็นเมนูของหวานที่ทานแล้วจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็ยังได้ดับความเผ็ดได้ดีอีกด้วยนะครับ
้ แล้วเวลาไปที่ร้านแห่งนี้นะเขาจะมีออเดิร์ฟเนี่ยเป็นเมนูที่ให้เราทานเล่นๆเลยนะครับ
ฮะ
มีทั้งกิมจิมีทั้งหัวไชเท้าดองและที่ร้านเนี่ยทำเองหมดเลยนะครับ
ยังไงก็อย่าลืมไปใช้บริการกันแล้วแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ด้วยนะฮะทางร้านเนี่ยเขาจะลดไปเลยนะฮะสำหรับค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับร้านของเขาเนี่ยชื่อว่าโชฮานหมาล่านั่นเองนะฮะตั้งอยู่ที่สุขุมวิท ห้าสิบ ทางเข้าโรงแรมวอเตอร์ฟอร์ดนั่นเองครับผมฝากไว้เลยนะฮะติดตามได้ทางช่องทางนี้เลยครับ